คลิปนี้เป็นเพียงการแนะนำเท่านั้นไม่มีการสนับสนุนหรือจ้างใดๆโปรดใช้จักรยานยนต์ให้สนุกหลังรับชม
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในช่อง MOTOLIZM นะครับ ตอนนี้เจ้า Forza ของผมก็วิ่งมาแล้ว เก้าร้อยเก้าสิบสี่ กิโลนะครับ ซึ่งได้เวลาครบกำหนดเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง หนึ่งพัน กิโลเมตรแรกแล้วนะครับ
Okay.
ศูนย์บริการที่ผมจะเข้าไปนั้นก็อยู่ไม่ไกลจากที่บ้านผมมากนะครับ ก็ถือว่ากว่าจะถึงที่ร้านก็คงจะครบ หนึ่งพัน โลพอดี หรือไม่ก็อาจจะ หนึ่งพัน โลนิดๆนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมไปก็คือสมุดคู่มือรถนะครับ เล่มสีขาวๆนะครับ ที่ร้านให้ไว้ตอนเรารับรถนะครับ แล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือตังนั่นเองครับ ค่าบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระยะ หนึ่งพัน กิโลเมตรแรกนั้น จะต้องเสียตังเท่าไร เปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับ เรามาดูกันนะครับ ตอนนี้ก็ขับรถตามผมมาเลยครับ ยาวๆเลยตอนนี้รถของผมก็ หนึ่งพัน กิโลเมตรพอดีเลยครับตอนนี้ก็ใกล้จะถึงศูนย์บริการที่เราจะมาเช็คระยะแล้วนะครับ อยู่ข้างหน้านี่เองครับ อีกไม่ไกลแล้วอ่า เรามาถึงแล้วนะครับ ด้านซ้ายมือของเรานี่เองครับ ก็เป็นศูนย์ Honda Wing Center นะครับ เป็นศูนย์มาตรฐานของ Honda นะครับ
สวัสดีครับ มาเช็คระยะ หนึ่งพัน โลแรกครับ
แจ้งเท่านี้เขารีโมทด้วยครับ อันนี้เลยครับ
ก็ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับ ทางร้านก็เลยขอความร่วมมือว่าไม่ให้เราเข้าไปถ่ายในโซนของการให้บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ก็เท่าที่สังเกตก็คือมีรั้วกั้นนะครับ แล้วก็ไม่ให้คนนอกอะครับ เข้าไปด้านในนะครับ ก็เลยเอาภาพ ของรถภายในร้านมาให้ชมกันไปพลางๆก่อนก็แล้วกันนะครับ ในวันที่ผมไปก็ มีคนมารับเจ้า forza สีดำคันที่จอดนี้ไปแล้วด้วยนะครับ
ก็ทางเจ้าหน้าที่ก็เข้ามาแจ้งนะครับ เมื่อกี้นี้เป็น น้ำมันเครื่องตัวสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทาง Honda เอง แล้วก็มีแหวนรองอ่าแหวนรองน็อต มีกรองน้ำมันเครื่อง แล้วก็น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ ใช้เวลาทำประมาณ ยี่สิบห้า นาที อันนี้ก็รอไปแป๊บเดียว เนาะค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเก้า บาท ผมว่าที่นี่โอเคเลย ถูกเลยแหละที่เนี่ย ถ้าที่เห็นที่อื่นมาก็ประมาณ พันสาม พันสี่ เนาะ ก็รอดูตรงนี้ศูนย์มันอยู่ใกล้บ้านด้วย
น้ำมันเครื่องที่ผมถ่ายก็จะเป็นน้ำมันเครื่องของ Honda นะครับ Honda Protect Ultra นะครับ โฟร์ ที เป็นสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะมีกรองน้ำมันเครื่อง แล้วก็ น้ำมันเฟืองท้ายอีกสองหลอดนะครับ ถ้าเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องด้วย Forza จะใช้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ลิตรนะครับ ก็จะเหลือกลับบ้านอีกนิดหน่อยนะครับ ประมาณ สองร้อย ซีซี ครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดของที่เราต้องเปลี่ยนนะครับ ราคาทั้งหมดรวมค่าแรงแล้วก็ภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยนะครับ อันนี้ราคารวมเบ็ดเสร็จหมดทุกอย่างแล้วนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทครับ ตอนนี้รถเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรวจเช็คความเรียบร้อย น็อตต่างๆนะครับ ที่ต้องไขออกนะครับ น็อตโช้ค น็อตใต้อ่างนะครับ เช็คให้ละเอียดนะครับ จะได้ไม่เกิดปัญหาภายหลังนะครับ เผื่อเจ้าหน้าที่อาจจะลืมขันน็อตตรงนั้นตรงนี้ครับ อาจจะขันไม่แน่นนะครับ ทีนี้รถเราก็เสร็จแล้วครับ ก็กลับบ้านได้ สบายตัวครับ เสียตังค์แล้ว ก็สำหรับวันนี้ก็ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ